เฮ้ยตึกเหลืองตึกเหลืองมีบอกว่าตึกเหลืองมี
ไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
ตึกเหลืองมี
พี่นัทมาช่วยผมหน่อย
เอ้า
อยู่บ้านนะ เอ็มเอ็ม
ไอ้เหี้ยกระสุนกูจะบอด
เบอร์มาชาปนกิจแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวกูขอเปลี่ยนปืนเดี๋ยวที่ <laughs> โอ้ยปืนไม่ค่อยจะมีอยู่บุกกระจังวะ
Nutjinice
จะเข้าจริงเหรอ น่าไม่อยู่นะน่า
แตกนะ
เมงศพเกลื่อนเลยชิบหาย
ดาดฟ้าว่ะ
รถ
โอ้ย
รถสุลต่านก็มีระวัง
ไปดีกว่า ไปดีกว่าวันนี้ไปดีกว่า
ไอ้เหี้ยกูว่ารถระเบิดแน่เลยข้างหลัง
ลงไปแล้วอุ้ย
เฮ้ย
ดิบหาย
ไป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 
ยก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 
โอ้หาเรื่องลนที่ตายป้าเอ้ย
มันมัน มันยิงยางแตก
ยิงยิงกลางหลังฟอร์ดเลยอ่ะสุดยอด
ยายายา
เหี้ย
เดี๋ยวทำอะไรกันนี่ เกมบีอาร์อยู่
เฮ้ยมีได้แค่ก่อนหนึ่งเองอ่ะ
มันอยู่ไหน
ตัวละครบั๊กเลยว่ะเชี่ยไป
โอ้โหบักไม่บักได้บักดี
นี่บอท
ไปอยู่หน้าเลยชิบหายอยู่หน้าอยู่หน้ามันอยู่หน้า
เดี๋ยวอย่าไปตรงนี้อย่าไปตรงนี้กูอย่าไปตรงนี้
キラークイーンだいさんの爆弾バイツァーダスト
เนี่ยตุ้มแน่กูเนี่ย
ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ หนียังไงหนีให้มันยิงกระหน่ำขนาดนั้น
แล้วมึงขับไปทางนั้นวะกูไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามึงขับไปทำไมทางนั้น
โอ้ยมึงก็โอ้ยมึงเลี้ยวทางนั้นกัน ไอ้ที่มันรับมาถึง
เย้ยรถระเบิดเห็นฟอร์ดรถแม่งหลังแตกโอ้โหหลังแตกไม่พอระเบิดทั้งคัน
ฟอร์ดฟอร์ดได้คอมพิวนะฟอร์ดได้ยิงสไนแต่ไม่
แม่งจิตวิญญาณ <laughs> จิตวิญญาณ ใกล้เราเลยนะ
อยากยิงคนว่ะ
ไม่ใช่ตรงนั้นอ่ะมันมันมันมากกว่าหนึ่งตี้อ่ะมันมากกว่าหนึ่งตี้
ไม่เชื่อหรอกนะเอ้ยมีมีมันมันมีมาบ้านเรา
เฮ้ยเฮ้ย เอ็ม โฟร์ สองกระบอกเฮ้ยดิมาดิ
เห็นลางตายของฟอร์ด
ไหนว่าฟอร์ดเอาให้กูบ้างดิ
ก็มาเอาดีควายที่กูเนี่ยเบอร์สองเฮ้ยใช่เบอร์สาม
มีคนวิ่งมา
ครับผมเบอร์สอง
วิ่งมา
อยู่
ชุดด้วงด้วยด้วงคาบุโตะเหรอฮะ
ดวงบอดเปล่า
ด้วงคาบุโตะไม่รู้เหมือนกัน
พี่นัทกี่ตัว
วิ่งมาตัวเดียว
มันแค่เรื่องในอดีต
ไปเอ็มดัตตี้น้องกูที่สองสี่แม่สองลุมสี่ไป
ไอ้เหี้ยกู เอ็ม สิบหกไอ้สัตว์
เฮ้ยมันมีนี่ของเรา เฮ้ยมีมีมีวิ่งกันหรอกัน
วิ่งซ้ายวิ่งซ้าย น็อก
โอเค น็อกใช่พี่นัทยิงตัวเดียว
มีมีมีตรงรถ น็อก
อุ้ยโผล่ปะเนี่ย เชี่ยรู้
มีอีกมีอีกมีอีก ไม่นะฟอร์ดโอ้ยแก้วอะ
เฮ้ยอยู่ด้านหน้าพี่
พี่นัทพี่นัทมาช่วยผมหน่อย
เฮ้ยตึกเหลืองตึกเหลืองมีบอกว่าตึกเหลืองมี
ไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
ตึกเหลืองมี
นัทพี่นัทมาช่วยผมหน่อย
เอ้า
ผมอยู่อยู่บ้านพี่นัท
ตายเลย
เองเองก็จะตาย
ไอ้เหี้ยกระสุนกูจะบอด
ไม่
เบอร์มาชาปนกิจแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวกูขอเปลี่ยนปืนเดี๋ยวที่ <laughs> โอ้ยปืนไม่ค่อยจะมีอยู่บุกกันจังวะ
ตะวันตกดินอีกไม่นานก็คงจะโผล่ขึ้นมาตะวันตกน้ำน้ำจะพายไฟดับไม่กลับคืน เพลินเลยปล่อยร้องเพลินเลยเป็นไงพูดไปไม่คงไม่ฟังเธอไม่ต้องเศร้ามากับเซเลบ
จัดดิจัดดิจัดดิจัดเซเลบดิ
ฮัลโหล
ขาดเธอทำให้ฉันทนแทบไม่ไหว
นะมีคนร้องเพลงนะ
ใครเขาร้องเพลงวะ
ไม่รู้ว่า
ทนไม่ไหวเหมือนกันเนี่ยได้ยินเสียงมึงร้องเพลงอ่ะกูทนไม่ไหวเหมือนกัน
ไปทะเลาะกันเอง
เงียบเลย
เงียบเลยเฮียกูฟังเขาร้องเพลงดีๆไอ้สัตว์
เออเขาไม่เดือดกันเลยอ่ะ
เออ
เออเหมือนเมื่อก่อนไอ้โพชิกิโพชิกิโพชิกิแล้วก็มันจะมีคำว่าโพชิ
จบแล้วจบแล้ว
อืม
กิพ่อมึงไอ้สัตว์ คำนี้ไม่ได้ยินนานแล้วนะไปเห็นมึงจะล็อกไอ้ก็กูนึกว่ามึงจะไปสนามมวยกูก็สองจิตสองใจก็เลยไม่ไปก็แบบอยู่ๆก็เลี้ยวกูเลี้ยวปุ๊บเห็นฝอเลื่อนรถแล้วกูก็กะเลื่อนรถอยู่ แต่ว่าลงไม่ทันไอ้เหี้ยแตก
กำลังยิงฝั่งซ้ายให้อยู่
อยู่ๆรถแม่ง
ตอนแรกอะ
พวกคุณน็อกกันระนาวงงเลยเมื่อกี้
รถ เลื่อนรถอะมันลดลงเร็วมากเลย
ตอนแรกกะจะลงหลังหินเว้ยแต่ยังไม่ถึงหินเลยเว้ย เป็นนะ
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่มันคือแผนเว้ย
เออเออเห็นป่ะไม่ผิดไม่ผิด
ไม่กำลังแก้ตัวมาดูดีเลย
ไม่ complete เนี่ยนะ mission มึงอ่ะ
<laughs> ไม่น่าทีมันคือเรื่องในอดีตนะเราจะมา คิดทำไมวะ
เนี่ย
โยเช่นจุกจิกเนาะเอ็ม
เราต้องย่างก้าวสู่เราก็แค่ย่างก้าวสู่อนาคตไอ้โง่
ใช่มึงอย่าทำตัวเป็นประเทศไทยวะ
ฟอ
เออ
ทำไม
ร์ดจัดดิ
มึงอย่าทำตัวเป็นตุย
วะประเทศไทยทำไมวะ
ถอยหลังไอ้สัตว์
ถามโง่ๆอีกไป
อืม
กูโยนให้มึงเล่นไอ้อีเหี้ย
อ๋อ
เออดู
แล้วก็มาด่า
ไม่ออก
แผนซ้อน
กูอีกนะ
ก็บอกสิ
แผน มุกซ้อนมุกเว้ย มันคือมุกซ้อนมุก
อ๋อ
กูชงให้
เว้ย
โอ้
เล่นแล้วก็มาด่ากูอีเหี้ย
มันล้ำมันล้ำมันล้ำไปมันล้ำไปวะ
ป่วย
ใช่
ไอ้สัส
โทษด้วยมัน
โอ้ลุง
กูด่า
ล้ำไป
งี้มึงมึงก็ส่งมึงส่งให้พี่นัทก่อนแล้วให้พี่นัทส่งให้กูก็ได้กันนั่นน่ะถ้าเกิดมึงจะซ้อนขนาดนี้
ฟรี
มุกซ้อนมุกเว้ย
ไอ้เหี้ย
คนคนคน
โอ้
กินน้ำ
คนนี้แล้วเอ็มเอ็มคนนี้
ไหนวะ
คนสองสองคน
ไปไป เหี้ยครับ
คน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 เหรอ
เวียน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 ครกเวียนครก
คนคนเฉยๆมันคุยเขาว่า
เขาเจอตรงไหนวะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ไม่ไงอุ้ย เจ็บเอ๊ะอะไรเนี่ย
เฮ้ยบอทปะเนี่ยบอทปะเนี่ย
บอดว่ะ
ชื่อเหมือนบอทเลยอ่ะ
โอ้บอดว่ะโอ้เศร้าว่ะ
โอเค
หมดแล้วเหรอ
หมดแหละ
ใช่เฮ้ยไม่มอไซค์เพิ่งเปลี่ยนด้วยว่ะมอไซค์สีม่วง
กลัวกลัวมากเลยตอนเนี้ย
ไม่ต้องกลัว
พี่ขอ พี่ขอไอวิทย์
อ้าวมี
เอาอีกเชี่ยอยู่นี่
มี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  กู กูมาก็เจอคนเลยไอ้สัส
อยู่ไหนอะอยู่ข้างบนเหรอ
ไม่รู้ว่าดาดฟ้า
ชั้นบน
อยู่บ้าน
หรืออะไรนะไอ้เหี้ยระเบิดไม่ทะลุกระจก
อยู่ชั้น
ใช่ใช่ไม่ท
ยิงแล้ว อุ้ยเหี้ยอุ้ย
โอ้ยตกใจเอมโหดว่าบอดมาข้างกู
ลาย
ำบนตึกนั้นมีนะตัวหนึ่งอ่ะระวังนะสองคนนั้นอ่ะ
โอ้ยโอ้โห
สองไอ้สัสโอ้ยเหี้ย
เอ็มมันอยู่ตรงชั้นล่างจากดาดฟ้านิดนึงอะ
มา
ไหนพี่เป็นข้างหน้าดิเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวข้างหน้า
น็อกหนึ่งข้างบนชั้นบนน็อกหนึ่ง
สวยสวยสวย
ตรงท้ายมีตัวหนึ่ง
นอนหน้าต่างนอนหน้าต่าง
ไม่เห็น มาใหม่เหรอ
เอ็มมันมาใกล้เราแล้ว
เฮ้ยชั้นบน เฮ้ย อยู่บนเราตัวนึงอยู่อยู่เราตัวนึง
ไม่รู้ว่าไอ้สัตว์ความยา
อยู่บนหัวเรา อยู่บนหัวเราตัวนึงนะ
โอเคโอเค
พี่นัทกด เอฟ พี เอส เลยกด เอฟ พี เอส รอเลย
ได้เลยได้เลยได้เลย
หมดหมด
เราจะเล่นกันในนี้
เอา
เอาเหรอเลย
เกม
เราจะเล่นกันในนี้เล่นกันตลอดไปเลยยังไงล่ะ
อะไรวะ
จบแล้วจบจบแล้ว
<laughs>